สิ่งของบางอย่างที่เขามาฝากเอาไว้ บางทีอาจจะเป็นของรักของหวงหรือของสำคัญก็ได้ หากแต่ในเวลานั้นๆ ความจำเป็นของคนเรามันจะไม่เท่ากัน เขาจึงอาจนำมาฝากเอาไว้ แต่ถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่ เขาก็อาจจะมาทวงคืน ดังเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องของโทรศัพท์มือถือที่มาจำนำเอาไว้กับคุณพ่อของเจ้าของเรื่อง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ไถ่คืน เขาก็เสียไปก่อน จากนั้นเรื่องหลอนๆก็เกิดขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณคิว และเขาได้เล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดกับตัวผมเอง พอย้อนคิดอีกทีแล้ว ผมยังหลอนไม่หาย ย้อนไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว ผมอยู่ช่วงม.ต้น ช่วงนั้นผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ติดเกมมาก ทุกวันหลังจากเลิกเรียน ผมก็จะต้องเปิดคอมเพื่อเล่นเกมจนถึงเที่ยงคืน หรือไม่ก็ตีหนึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันในทุกๆวัน ซึ่งเกมที่ผมติดช่วงนั้นก็คือเกม Football Manager ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างจะฮิตมากในสมัยนั้น ถ้าใครเคยเล่นและอิน จะรู้ได้เลยว่าเกมนี้ดูดพลังงานชีวิตมาก วันหนึ่งมีคนรู้จักของพ่อ เอามือถือมาจำนำไว้ ลืมบอกไปครับว่าบ้านผมไม่ได้เป็นร้านรับจำนำนะครับ แต่พ่อผมเปิดร้านซ่อมอุปกรณ์ครับ แต่คนที่รู้จักของพ่อเขามาขอร้องไว้ โดยการเอามือถือมาจำนำกับพ่อผม เป็นมือถือเก่าๆ สภาพประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจำนำด้วยราคาแค่ไม่กี่ร้อย เขาบอกแค่ว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ผ่านมาสามเดือน พ่อก็ได้ข่าวว่าเพื่อนพ่อคนนี้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ซึ่งพ่อผมก็ไปร่วมงานศพเป็นปกติตามมารยาท หลังจากนั้นซึ่งเป็นคืนที่สองที่คนรู้จักของพ่อคนนั้นเสียชีวิตไป วันนั้นจำได้ว่า ผมก็นั่งเล่นเกมจนถึงเที่ยงคืนกว่าตามปกติเหมือนทุกๆวัน แต่อยู่ๆก็ดันมีเสียงมือถือดังขึ้น ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกใจ เพราะไม่คุ้นกับเสียงเรียกเข้าที่ได้ยินเท่าไหร่ เพราะปกติเสียงมือถือของคนในบ้านผม ผมจำได้หมด เพราะพ่อกับแม่ไม่เคยเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ของตัวเองเลย แต่วันนั้นเสียงที่ได้ยินมันไม่ใช่เสียงมือถือของคนในบ้านผม ผมแปลกใจก็เลยเดินไปดูที่ต้นเสียงนั้น ปรากฏว่าเป็นมือถือที่เพื่อนของพ่อที่เสียไปแล้ว ที่เอามาจำนำไว้กับพ่อดังขึ้นมา พร้อมกับเบอร์โทรที่ผมไม่รู้จัก พอผมจะกดรับเครื่องก็ดับไป จากนั้นตอนเช้าผมก็ถามพ่อเกี่ยวกับมือถือเครื่องนั้น พ่อเลยเล่าให้ฟังว่ามือถือเครื่องนั้นไม่ได้ชาร์จแบตมาประมาณสามเดือนแล้ว เครื่องก็ปิดตลอด เป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนโทรเข้า ผมได้ยินคำตอบของพ่อ ผมก็งงสิครับ ก็ผมได้ยินจริงๆ แต่พอบอกพ่อไป พ่อก็ไม่เชื่อ หาว่าผมเล่นเกมจนเบลอบ้าง หรือไม่ก็ง่วงนอนจนเบลอบ้าง ไอ้ผมก็เป็นคนรุ่นใหม่ ได้เจอกับตัวขนาดนี้ และผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ง่วงหรือเบลอแน่นอน ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆ เกี่ยวกับมือถือเครื่องนี้แน่ๆ และด้วยความที่อยากต้องการพิสูจน์และอยากลองดี แบบเกิดมาขอเจอหน่อยสิ อยากรู้ว่าเป็นยังไง ผมก็เลยทดลองด้วยตัวผมเองเลยครับ วันเดียวกันกับที่ผมถามพ่อหลังจากเลิกเรียน ก็เป็นวันที่สามที่คนรู้จักของพ่อเสียชีวิตไป ผมก็เลยหยิบมือถือเครื่องนั้นมาด้วย โดยปกติแล้วผมจะนั่งเล่นเกมที่ห้องโถงของบ้าน ตรงที่ใช้เป็นห้องรับแขกและห้องนั่งเล่นรวมๆกันนั่นแหละครับ จากนั้นผมก็ถอดแบตมือถือเครื่องนั้นออกและวางเอาไว้ข้างๆ และก็วางมือถือเครื่องนั้นไว้ใกล้ๆกันกับที่ผมนั่งเล่นเกม ในใจผมก็นึกประมาณว่าถ้าเก่งจริงก็โทรมาใหม่สิวะ และผมก็หันไปเล่นเกมปกติเหมือนเช่นเดิม คราวนี้พอนาฬิกาถึงเวลาเที่ยงคืน เสียงมือถือก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งๆที่แบตก็วางอยู่ข้างๆ ไฟหน้าจอก็กระพริบ แถมมือถือก็สั่นๆ จังหวะนั้นผมขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ มือที่กำลังเล่นเกมอยู่อย่างเมามันก็หยุดชะงัก ใจก็พยายามที่จะหาหลักวิทยาศาสตร์ เพื่อมาลบล้างความคิดและความกลัวที่กำลังเกิดขึ้นในหัวผม แต่ตอนนั้นคิดไม่ออก ในหัวผมมันขาวโพลนไปหมด ผมจึงรีบคว้าปลั๊กคอมแล้วดึงออก จากนั้นก็รีบวิ่งขึ้นบ้านอย่างรวดเร็ว พอเช้ามาผมก็รีบมาหาพ่อ และเล่าให้พ่อฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวาน กับโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้น และพ่อก็ยังคงไม่เชื่อและคิดว่าผมโกหก ผมก็เลยบอกพ่อไปว่า ถ้าพ่อไม่เชื่อ พ่อต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง พ่อแกก็เลยว่าจะมาพิสูจน์ด้วยการนอนที่ห้องรับแขก เพื่อรอฟังเสียง พอนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน ผมก็เริ่มหวั่นๆ และนั่งจ้องโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่ ซึ่งก่อนที่จะพาพ่อมาพิสูจน์ ผมกับพ่อก็ได้ถอดแบตออกเอาไว้ก่อนแล้ว วางไว้แค่โทรศัพท์เท่านั้น แต่ตัวแบตก็ไม่ได้วางคนละที่กันนะครับ แบบวางไว้ใกล้ๆกันนั่นแหละ พอหลังเที่ยงคืนไปนิดนึง ผมกับพ่อก็ได้ยินเสียงเรียกเข้านั้นอีกครั้ง ตอนนั้นพ่อผมสีหน้าตกใจมาก ผมกับพ่อก็เหลียวมองหน้ากันแบบกลัวๆ ตกใจและแปลกใจ ก็ทั้งๆที่เช็คแล้วว่ามือถือนั้นไม่สามารถเปิดได้ และถอดแบตออกแล้วแท้ๆ แต่เสียง ไฟ และการสั่นนั่นมันคืออะไร จะบอกว่าแค่วางแบตไว้ใกล้ๆกัน จะสามารถส่งพลังงานถึงกัน มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ จากนั้นวันรุ่งขึ้น ครอบครัวผมจึงสอบถามไปยังแฟนของเพื่อนพ่อที่เสียชีวิต เขาก็เล่าว่าเขาได้เอาแป้งไปโรยในบ้าน เพื่ออยากรู้ว่าแฟนเขาที่ตายจะมาหาเขาไหม ก็ปรากฏว่ามีรอยเท้าเดินไปทั่วบ้าน ทั้งๆที่เขาอยู่บ้านคนเดียว พอได้ยินแบบนั้นพ่อจึงคิดว่าเขาน่าจะห่วงแฟนเขา ห่วงบ้านและห่วงของ พ่อผมก็เลยเอามือถือที่เขามาจำไว้ มอบให้กับแฟนของเขาไป เพราะคิดว่ามันน่าจะดีกว่าเอากลับมาที่บ้านอีกแน่นอน หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยเจอเรื่องราวประหลาดๆอีกเลย และก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องเล่าหลอนๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วคลิปต่อไป Tell Ghost ของเราจะนำเรื่องหลอนๆแบบไหนมาเล่าสู่กันฟังอีก ก็อย่าลืมคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Tell Ghost กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ